Intro ช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoCarcrafted ช่องสำหรับคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีด้านการทหารแบบจัดเต็ม หากคุณชอบข่าวใหม่ๆเรื่องเฮลิคอปเตอร์รถถังเครื่องบินรบ หรือระบบอาวุธล้ำๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นในคลิปถัดไป 30 วินาทีแรก hook ดึงคนดู 2026 ไทยจะได้สัมผัสเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก F16 Block 70 ไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆ แต่มันคือขุมพลังทางอากาศที่ถูกอัปเกรดแบบจัดเต็ม ทั้งเรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค และราคาที่ใครได้ยินก็ต้องร้องว้าว แล้วไทยจะซื้อกี่ลำ ราคาต่อเครื่องเท่าไหร่ เทียบกับรุ่นเก่าๆต่างกันแค่ไหน มาดูพร้อมกันในคลิปนี้เลยครับ ประเทศไทยในปี 2026 กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศด้วยการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F16 Block 70 ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูล F16 ที่ผลิตโดยบริษัท LockheedMartin สหรัฐอเมริกา F16 Block 70 คือการผสมผสานระหว่างความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีระดับสูงทั้งในด้านเรดาร์อาวุธและระบบสื่อสารตัวเครื่องมีพื้นฐานมาจาก F16V Viper ที่ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจในศตวรรษที่ 21 และเหมาะกับการรบทั้งกลางวันกลางคืน และทุกสภาพอากาศ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Block 70 คือการติดตั้งเรดาร์ and APG 83 SABR ซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array หรือ AESA ซึ่งถือว่าทันสมัยสุดในระดับเดียวกับ F-35 และ F-22 ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในระยะไกล และสามารถรบในสถานการณ์รบแบบ BVR Beyond Visual Range ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก ไทยมีแผนจัดหา F16 Block 70 เข้าประจำการเพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน เช่น F5 และ F16A B ที่อยู่ในกองบินต่างๆ ของกองทัพอากาศไทย โดยมีรายงานว่าไทยอาจจะจัดหาเบื้องต้นประมาณ 8-12 ลำในล็อตแรก ราคาต่อเครื่องของ F16 Block 70 ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริม แต่โดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 63 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐต่อเครื่องหรือประมาณ 2,350 ล้านบาทไทย โดยยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาอาวุธและอะไหล่ หากรวมค่าอุปกรณ์สนับสนุนและระบบฝึกนักบิน ราคาต่อโปรเจกต์อาจพุ่งสูงถึง 25,000 ล้านบาทขึ้นไปสำหรับล็อตแรก ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ใหญ่พอสมควรในระดับภูมิภาค นอกจากเรดาร์ AESA แล้ว F16 Block 70 ยังมาพร้อมระบบ LINK 16 สำหรับเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบภาคพื้นดิน และเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบป้องกันตัวแบบใหม่เช่นระบบ RWR Radar Warning Receiver และระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธ ในด้านอาวุธ F16 Block 70 สามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM AIM-9X และมิสไซล์อากาศสู่พื้นแบบ JDAM AGM 88 HARM และอื่นๆ อีกมากมาย ขุมพลังของเครื่องคือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW 229 ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 9,160 ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมท 2.0 และบินไกลได้กว่า 4,000 กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถังพร้อมถังเชื้อเพลิงภายนอก ไทยอาจจะได้รับเครื่องชุดแรกภายในช่วงปลายปี 2026 ถึงต้นปี 2027 หากสัญญาซื้อขายลงนามในช่วงปี 2024 ถึง 2025 โดยอเมริกามีความร่วมมือกับไทยมาอย่างยาวนาน และไทยก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรสำคัญด้านยุทธศาสตร์ของภูมิภาค เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบอื่น ๆ ที่ไทยมีอยู่เช่น JAS 39 Gripen F16 Block 70 มีความได้เปรียบในเรื่องการบำรุงรักษา เพราะมีฐานการซ่อมจากพันธมิตรในหลายประเทศ มีชิ้นส่วนอะไหล่ที่ยังผลิตอยู่ในปริมาณมาก และใช้งานได้ในระบบ NATO สำหรับประชาชนทั่วไปการเข้าประจำการของ F16 Block 70 อาจหมายถึงความมั่นคงที่มากขึ้นในภูมิภาค โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ ไทยจึงจำเป็นต้องมีเครื่องบินที่ทันสมัยพร้อมใช้งาน สุดท้ายนี้คำถามคือ F16 Block 70 จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้ากองทัพอากาศไทยหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ อย่างแน่นอนทางด้านเทคโนโลยีการรบและภาพลักษณ์ของประเทศ และคุณคิดยังไงกับการที่ไทยจะซื้อ F16 Block 70 เห็นด้วยไหมว่ามันคุ้มค่ากับราคากว่า 2,000 ล้านต่อเครื่อง หรือคุณมีรุ่นอื่นในใจที่เหมาะกับไทยมากกว่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตาม AutoCarcrafted แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ